อากาศร้อนแบบนี้ดื่มน้ำหรือยังครับ มาเติมความสดชื่นด้วยน้ำดื่มสิงห์ที่ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter แค่ดื่มดูก็รู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงสถาบันพระปกเกล้าซึ่งเป็นสถาบัน ที่อบรม นักศึกษาในทุกระดับนะครับไม่ว่าระดับสูงระดับกลางหรือระดับปฏิบัติการต่างๆเนี่ย ก็เพื่อยกระดับคุณภาพ ชีวิตของคนทำงานนะครับให้มีประสิทธิภาพในการทำงานแน่นอนนะครับเพราะว่าหลักสูตรของพระปกเกล้ามีหลายหลักสูตรนะครับ หลักสูตรหลักๆมีอยู่หลักสูตรน่าสนใจนะครับเรื่องการสร้างสังคมสันติสุขนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้บริบทของประเทศไทยเนี่ยเรื่องของ ความขัดแย้งใน หลายระดับมีทุกระดับนะครับมีหลายรูปแบบในเรื่องของการที่จะสร้างสังคมสันติสุขก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ โดยปกตินะครับหลักสูตรของพระปกเกล้า นอกจากมีการเรียนการสอนแล้วเนี่ยก็จะมีการมอบหมายโครงงานให้ลงในพื้นที่นะครับซึ่งแน่นอนนะครับโครงงานที่ลงในพื้นที่เนี่ย เพื่อที่จะสัมผัสเห็นหน้างานจริงนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยกลุ่มแรกนะครับที่จะนำเสนอเป็นเรื่องของคลองบางเขนนะครับสายน้ำสายสัมพันธ์น่ายน น่าอยู่ สู่สันติ อย่างยั่งยืนนะครับสู่สันติสุขอย่างยั่งยืนวันนี้แขกรับเชิญสองท่านนะครับท่านแรกก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ธงชัยเหลืองทองนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับท่านที่สองครับดรชลัท อุยถาวรยิ่งสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับพอพูดถึง บริบทของเมืองไทยแน่นอนกรุงเทพโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยในอดีตก็เรียกว่าเวเวนิสตะวันออก แต่เดี๋ยวที่บทบาทของคลองหายไปก็กลายเป็นถนนหนทาง แล้วที่ไปที่มาของกลุ่มนี้ทำไมจึง ไปตกผลึกว่าเอ๊ะกลุ่มนี้เราน่าจะทำเรื่องของคลองวันนี้คลองตอบโจทย์อะไรยังไงมีที่ไปที่มาอย่างไรบ้างไหมครับ
ที่ไปที่มาก็อย่างที่อาจารย์
ครับ
เกริ่นไว้ไว้ตอนแรกนะครับว่าว่าคลองเป็นเป็นความสำคัญของสังคม
ครับครับ ครับ
นะครับก็คล้ายๆกับเวนิสตะวันออกที่อาจารย์ว่านะครับเดิมที่คลองบางเขนนะเป็นเป็นเส้นเลือดสำคัญของเรื่องของการเกษตรกรรมในในพื้นที่บางเขนตรงนั้น
ครับ ครับ อืม ครับครับ
ครับแต่ว่าพอระยะเวลามันเปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนสมัยผ่าน
ครับ
ผ่าน ชีวิตมาจนโตป่านนี้แล้วนะครับก็
ครับครับ
ก็เกิดปัญหาจากจากหลายๆเรื่องที่อยู่โดยรอบที่ใช้ใช้คลอง
อืม ครับ
ครับก็ก็จากชุมชนจากหน่วยงานนู้นจากหน่วยงานนี้
อืมอืม
ครับเราก็เลยทั้งกลุ่มเราก็เลย คิดว่าตรงนี้เราน่าจะใช้เป็นพื้นที่เป็น sandbox ครับในการลงมา
ครับ
ทำทำงานเพื่อจะได้ขยายผลต่อไปเพื่อชุมชนครับ
ครับก็เรียกว่าวิถีของเอ่อเส้นทางของคลองเนี่ยมันมีหลายวิถีของชุมชน
ใช่ครับ
ซึ่งอาจจะมี ความขัดแย้งเกิดขึ้นกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วบทบาทพอโอเคในเรื่องของคลองหน้าหน้าอยู่เนี่ย อ่า กระบวนการ กระบวนการในการเข้าไปเนี่ยนับหนึ่งยังไงครับ
ครับผมก็ยัดเสริมนิดนึงว่าหลังจากที่เราได้รับโจทย์ในการที่จะลงไปทำกิจกรรมเพื่อที่จะลดความขัดแย้งเสริมสร้างสังคมสันติสุข
ครับ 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 ครับ
ในในการที่เราไปจับที่คลองบางเขนเนี่ยนะครับ
ครับครับ
กิจกรรมที่เราได้ลงสู่การการปฏิบัติการของงานในครั้งนี้ก็คือเริ่มจากเราเปิดเวทีเสวนารับฟังความคิดเห็นศึกษาสภาพปัญหาจากผู้นำชุมชนจากคนในชุมชน
อืมๆ เราวางกลุ่มที่จะเชิญเข้ามาเสวนายังไงเพราะว่ามันมีความหลากหลายของ
ครับ ครับ
ของกลุ่มใช่ไหมครับ
โดยส่วนใหญ่กลุ่มที่เราได้เชิญมาร่วมในการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ประกอบไปด้วยผู้นำชุมชนแล้วก็คนที่อยู่ริมคลอง
ครับ อ๋อ ครับ ริมคลองด้วย
บางเขนนะครับในช่วงที่เราเข้าไปไปไปจับผลงานรวมทั้งน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่
ครับ มีวัดด้วยไหมแถวนั้น
ครับแล้วก็มีผู้นำศาสนา
อ๋อผู้นำศาสนาครับครับ
มีวัดด้วยนะครับเข้ามาร่วมในการดำเนินการกิจกรรมพอเราเข้าลงเข้าไปในการศึกษาสภาพปัญหาไปจัดเวทีเสวนาเราก็ทำให้เราได้รับทราบว่า
ครับ ครับครับ อืม อืม
สิ่งที่เขาอยากจะได้เพื่อจะทำให้ฟื้นฟูให้สภาพของคลองเนี่ยได้ได้ได้กลับมาใช้งานได้ดังเดิมอีกเนี่ยก็เป็นการที่อยากจะให้อบรมให้ความรู้อยากจะทำให้คลองเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยากจะมีรายได้
ๆครับ ครับ ครับ อืมๆ ครับ
จากจากจากลำคลอง
ครับ
นะครับก็ทางกลุ่มของเราก็ได้นำเอาสิ่งที่พบสภาพปัญหานั้นเนี่ยนะครับมามาจัดเป็นกิจกรรมที่เราลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ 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 ความ ผมฟังแล้วเหมือนกับว่ามีความต้องการที่หลากหลายของชุมชน
ใช่
แสดงว่า ณ ณ การเสวนาก่อนเสวนาเนี่ย ความมีส่วนร่วมที่จะมาร่วมแก้ไขปัญหาหลากหลายเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ก็เราเราเริ่มเริ่มอย่างนี้ครับอาจารย์เราก็ก็คนในตรงนั้นเน่ยเขามีกลุ่มอนุรักษ์คลองบางเขน
อ๋อมีอยู่แล้วกลุ่มอนุรักษ์ครับ
ใช่ครับกลุ่มกลุ่มนี้จะเป็นตัวแทนของในคนบางเขนเราก็จะได้ข้อมูลจากอันนี้เพราะว่าขั้นตอนในการลงพื้นที่เราจะเริ่มต้นจากการค้นหาประวัติศาสตร์ของคลองก่อน
ครับ ครับครับ ครับ อืมๆ
แล้วก็ค้นหาวัฒนธรรม
ครับ ครับ
ค้นหาวิถีชีวิตชุมชนนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็มารวมตัวแทนของของชุมชนโดยรอบเนี่ยรวมรวมถึงวัดด้วยนะพี่อุ๋ยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็มาคุยกันครับ
อืม ๆ ๆ ครับ หลังจากคุยกันแนะ คุณแล้ว เรา เรา เรามีการตกผลึกไหมครับ เอ๊ะ ว่าเป็นประเด็นตรงไหน น่าจะสร้างกิจกรรมมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายเหล่านี้
ประเด็นหลักคือคลองเปลี่ยนไปอย่างที่ที่บอกอาจารย์ตอนแรกแล้วคลองเปลี่ยนไปคลองคลองในช่วง
ครับครับ ครับ
ที่มีสังคมเมืองมันโตโตเข้ามาจนถึงชุมชนเกษตรตรงนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็เกิดน้ำเสีย
ครับ
จากน้ำที่ทิ้งจากชุมชนนะครับ
อ๋อเป็นปัญหาหลักเลยน้ำเสีย <laughs> ขยะก็เยอะใช่ไหม <laughs> ครับ
ใช่เป็นเป็นปัญหาหลักเลยครับก็ ใช่ครับก็เลยเอ่อ เราก็ชวนชุมชนมาคุยกันเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์ครับหลังจากที่เรารู้สภาพว่าเราตกผลึกได้ว่าคลองมันเสียแล้วเนี่ยประเพณีวัฒนธรรมวิถีชาวบ้านชุมชนหายไป
ครับครับ อือ ๆ ๆ
นะครับเพราะว่า
อือ ๆ
เด็กหลายๆคนไม่ได้มาใช้สัญจรทางคลองแล้วก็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 ทำให้ประเพณีวัฒนธรรมอย่างเช่นการตักบาตรริมน้ำหรือการ
อือ ๆ อ๋อ ๆ ๆ ๆ
ใช้ใช้ใช้สายน้ำมาเป็นมาเป็นตัวเชื่อมทางวัฒนธรรมมันหายไป
อ๋อ อ๋อ ครับ
รวมทั้งสายสัมพันธ์ระหว่างคนสองรุ่นทั้งรุ่นโตแล้วก็รุ่นเด็กๆเลย
อือๆ ครับ
ไม่มีความสัมไม่มีความสัมพันธ์ไม่ไม่มีส่วนร่วมกัน
อืมๆครับ ๆ
เด็กก็ไม่อยากจะรู้ว่าความเป็นมาหรือวัฒนธรรมอะไรเป็นอย่างไร
อือ ๆ ๆ
ทั้งสามประเด็นนี้ทั้งคลองที่มันเน่าเสีย
ครับ
การขาดวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมทางสายน้ำแล้วก็ความห่างของของของเด็กกับผู้สูงอายุเกิดขึ้นจึงเกิดมาเป็นกิจกรรมครับเช่นน้ำเน่าเสียเราก็มีการให้ความรู้ทางเรื่องของการทำน้ำหมัก
อาๆ ครับ ครับ ครับ
อี เอ็ม ขยาย อีเอ็ม
อา ๆ
การเพาะกล้าไม้ต้นไม้นะครับถ้าเป็นประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยเราพยายามไปเสริมสร้างแหล่งท่องเที่ยว
อือ ๆ ครับ
นะครับให้ให้มีการดีไซน์เรื่องเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำ
อา ครับครับ
นะครับแล้วก็สายสัมพันธ์ระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเราก็จัดกิจ
เชื่อมกันยังไงตรงนี้น่าสนใจ
เราก็เชื่อมโดยกิจกรรมเช่นในริมคลองบางเขนเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของอาหารเด็กรุ่นใหม่ทำไม่เป็นอาหารประจำถิ่นหรือขนมประจำถิ่น
อา ๆ อือ ๆ ๆ ๆ
เราก็ให้คนรุ่นเก่าเนี่ยมาสอนน้องๆที่เป็นรุ่นรุ่นเด็กๆนะครับรวมทั้งเราก็ใช้เรื่องของนิทานที่พูดถึงตำนานหรือสตอรี่ของของคลองบางเขน
อือๆ ครับ ครับๆ
ให้คนรุ่นเก่าเนี่ยมาเล่าขานให้ให้เด็กได้ฟัง
ครับ ครับ
ตรงนี้นะครับนี่เป็นกิจกรรม
ก็เรียกว่าพอมีแนวคิดแล้วก็สร้างกิจกรรม เพราะกิจกรรมนี้มีการ การที่จะดึงมาทำจริงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาทำจริงมาทำร่วมกันด้วยครับ
ครับ ครับครับครับ แล้วกระบวนการพอมีการทำร่วมเนี่ย มีความถี่ของกิจกรรม เยอะไหมครับ หลายครั้งไหมครับ
อ่าหลายครั้งครับจริงอ่าเราเราเราเขียนเป็นหลักๆในโครงการเอาไว้สี่ครั้งแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราแต่ละคนในที่เป็นสมาชิกในทีมเนี่ยก็ก็ผลัดกันลงพื้นที่เราจะมีพื้นที่ตรงที่เป็นศูนย์กลางที่เราใช้นัดนัดพบปะชาวบ้านก็
ครับ ครับ อา ๆ อาครับ ครับ
คือตรงวัดทางหลวงครับอาจารย์ครับ
เราลงสามครั้ง
ครับ
แต่เราลงสามครั้งนะฮะแต่ว่าจริงๆเราเขียนตามแผนเนี่ยคือมันสี่ครั้ง
ครับครับ ครับอืม ๆ ครับครับ
ด้วยระยะเวลาของการศึกษาอบรมของเราในหลักสูตรทำให้เราลงได้ถึงได้สามครั้ง
ครับ อืม ครับ
ทั้งเรื่องของการสำรวจลงไปเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็เรื่องของการไปถ่ายทอดกิจกรรม
ครับ ครับครับ
นะครับอันนี้คือ
จากการที่ได้มีการจัดสัมมนานะครับ มีการสัมผัสไหมครับว่าบทบาทของผู้นำแต่ละชุมชนมีความแข็งแรงมากน้อยขนาดไหน
ก็ภาพจากที่เราเห็น
ครับ
เป็นเรื่องน่าชื่นใจนะครับพี่ปีจากเดิมเนี่ยคือตรงนั้นเนี่ยชุมชนโดยรอบมันมีหลายชุมชน
ครับ ครับ
ครับมีวัดสองวัดที่อยู่ติดกันวัดทางหลวงกับ
ครับ
วัดโพธิ์ทองล่างที่เราเราไปลงพื้นที่
ครับ ครับ
เอ่อ ผู้นำชุมชนเนี่ยได้มีโอกาสได้พูดคุยกันในเวทีเสวนา
อืมๆครับครับ
เอ่อ วัฒนธรรมจังหวัดก็มาร่วมฟังกับเราด้วย
อืมๆ
ครับ เขาก็นำข้อมูลที่ชุมชนที่เป็นต้นแบบของเราเนี่ย
ครับ ครับ
เอาไป เอาไปขยายในเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
เดี๋ยวผม ผมแวะเสริมตรงที่อาจารย์ชลัดพูดตรงเมื่อกี้ในเรื่องของท่องเที่ยวนะครับ
ท่องเที่ยว
เยอะ น่าชื่นใจอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ คือ
อืมๆๆๆ
คือเยาวชนของเราเนี่ยก็ให้ความสนใจในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของ ของบ้านเขา แล้วก็มีการมา มาเป็น อ่า มาเป็น อ่า ยุวมัคคุเทศก์อะครับ เป็น เป็นคนนำเที่ยวชุมชน
หมายหมายถึงว่าเขาสนใจอยู่แล้วว่ามีมีกระบวนการที่จะสร้างให้เขาให้ให้เขาเป็นผู้นำในเรื่องของไอ้การท่องไอ้เป็นไกด์หรือนำท่องเที่ยว
ใช่ครับ เป็นไกด์นำท่องเที่ยว อ่า วัฒ เชิงวัฒนธรรมในในชุมชน
ครับครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม เด อ่า เด็กวัด
อ๋อครับ
ครับกลุ่มเด็กวัด แต่ อ่า เป็นเกิดจากกิจกรรม
ครับ
อ่า ของวัดทางหลวงครับครับ
ครับ แล้ว
ก็ก็
แล้วมีดึงดึงกลุ่มพวกนักเรียนเข้ามาด้วยไหมครับเนี่ย
มีครับ มี มี มีดึง
เออๆครับ
ดึง ดึงกลุ่มนักเรียนเขาจะมีเป็น เป็นรุ่นครับอาจารย์ครับที่ก็จะมีเป็นรุ่นของเราเนี่ยก็เข้าไปเสริมในเรื่องของ
อ๋อๆ ครับ ครับ อืม
วิธีการต่างๆในการที่จะ
ครับ
นำเที่ยวการวางแผนหรืออะไรแบบนี้ครับ
ครับ ครับพอพูดแต่ละเขตเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีเจ้าเจ้าภาพหลักของเขตคือหน่วยราชการเนี่ยบทบาทของของของเขตหลักหลักสี่ใช่ไหมครับเอ่อหรือหรือหรือเขต
อันนี้อยู่จังหวัดนนท์
อ๋ออยู่เขต
ครับอยู่อยู่จังหวัดนนท์
อ๋อไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่ได้อยู่พื้นที่กรุงเทพ
ไม่ได้อยู่พื้นที่กรุงเทพครับ
ไม่ไม่ใช่อยู่พื้นที่กรุงเทพครับอยู่
อ๋อ
ถ้ากรุงเทพจะเป็นฝั่งที่อยู่ติดกันเขต
ครับ
ครับครับครับก็เลยมีไอ้เมื่อกี้ท่านจังหวัดอะไรจังหวัด
วัฒนธรรม
วั
วัฒนธรรม
จังหวัดครับ
วัฒนธรรมจังหวัดเอ่อผมก็เลยสงสัยเอ๊ะทำไมมีวัฒนธรรมจังหวัด
ครับ ครับ
ครับ
คือเรียนอย่างนี้ครับส่วนร่วมอย่างที่ท่านอาจารย์ถามนะครับว่าหน่วยงานราชการเข้ามามีส่วนร่วมอะไรในการทำกิจกรรมของเราในครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ก็ก็ประการที่หนึ่งก็อย่างวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยก็ท่านก็เข้ามาดูเพราะว่า จุดศูนย์กลางที่เราลงไปในพื้นที่คือวัดทางหลวงก็ก็มีพิพิธภัณฑ์มีมีการบอกเล่าตำนานต่างๆ
อืม อืมอืม
ทางวัฒนธรรมเนี่ยก็เข้ามาช่วยเสริมในการที่จะให้ความรู้กับน้องๆที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยเมื่อสักครู่นี้ที่ได้นำเรียนนะครับ
อืม อืมอืม ครับ ครับ
ส่วนในเรื่องของการให้ความรู้ในการที่จะไปทำ อี เอ็ม ทำการเพาะปลูกการบำบัดน้ำเสียเราก็ได้รับ
อืมอืม
การสนับสนุนจากหน่วยงานที่มาช่วยสอน
อ๋อครับ
ซึ่งทางกลุ่มของเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทางเขตสำนักงานเขตหลักสี่เนี่ยเข้ามาช่วยถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ทางนนท์แต่ว่าคลองบางเขนนี้ก็เรียนว่าก็พาดผ่านตั้งแต่ในกรุงเทพที่ไล่มาตั้งแต่เขตบางเขนเขตหลักสี่แล้วก็พาดผ่านไปยังจังหวัดนนท์ด้วยเพราะว่า
ครับ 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 อ๋อ ครับอืมอืม
วัดทางหลวงเนี่ยก็เป็นรอยต่อระหว่างนนทบุรีกับกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นส่วนราชการก็จะเข้ามามีส่วนในการช่วย
ครับครับ ครับ อืมอืม
ผมขออนุญาตได้นำนำเรียนว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการที่เราไปลงพื้นที่เราไปสำรวจเราเราได้ได้พบอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับว่าเราได้พบว่าคลองบางเขนเนี่ยในช่วงที่เป็นของชุมชน
ครับ อืมอืม
วัดทางหลวงที่เราไปทำเนี่ยก็มีสภาพน้ำที่ดีขึ้นมีมีสภาพน้ำที่ที่ที่ใสขึ้นสามารถที่จะเอามา เพาะปลูกเอามาลดน้ำต้นไม้แต่ไอถึงขนาดที่จะลงไปใช้ไปอาบน้ำอะไรเนี่ยไม่ได้
อ๋อมีช่วงช่วงของการเปรียบเทียบได้ด้วย
ใช่ครับผมเพราะว่าเราสอน
ใช่
อ๋อ
ทำ อี เอ็ม
ครับ
เราสอนเพาะกล้าไม้เพราะฉะนั้นต้นไม้อะไรที่เราสอนไปเนี่ยสามารถเอาน้ำตรงนั้นมาได้ประการที่สองก็คือการสร้างเส้นทางการท่องเที่ยว
อาๆครับ สสัญจรท่องเที่ยว
ท่องท่องเที่ยวนะครับที่เดินชมหมู่บ้านเดินชมบ้าน
อืม มี เดินชมแต่ไม่ได้ทางเรือใช่ไหมครับ?
ไม่ใช่ทางเรือนะครับเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ตรงนั้นมันเป็นคลองปิดเนื่องจากว่ากันน้ำจากทะเลหนุนก็เลยก็เลยไม่มีการสัญจรทางเรือ
อ๋อครับ ครับ แต่ก็จะมีเส้นทางเดินที่เลียบไปกับคลองตลอดเส้นสาย
มีครับ ใช่ครับมีทางเดินส่วนเรื่องของการถ่ายทอดวิถีวัฒนธรรม
ครับ ครับ
ริมคลองที่ที่ที่ผมได้นำเรียนว่ามีผู้สูงอายุมาสอนน้องๆทำอาหารประจำถิ่นขนมประจำถิ่นอันนี้ก็เกิดภาพที่มีความ
ครับ นี่มีมาตั้งแต่อดีตเลยใช่ไหม ขนมประจำถิ่น?
ใช่ครับ แกงบางชนิดเนาะที่เราไปพบ
ครับ
ผมผมไม่รู้จัก แกงอะไรนะ
<chuckles>
แกงระแวงครับ
แกง
ระแวง
แกงระแวง
ระแวง
กินแล้วต้องระวัง
แกงบอนต้องคอยระวังนะ <chuckles>
เออเนี่ยฮะแกงระแวงอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นไงครับแกงระแวง <chuckles>
เออ
ก็ตอน ตอนนี้หายไปเมนูพวกนี้ครับอาจารย์หายไปก็
ครับๆ
แต่ว่าเราโชคดีที่เราเจอว่ายังมี อ่า ป้า ๆ แม่ ๆ ที่ที่อยู่ในนั้นยัง
ครับ
ยังจำเมนูนี้ได้
อาๆ
ครับ ก็ ก็เอามาทำให้ดูวันที่เราเอาไปเสนอ อ่า พรีเซนต์ที่สถาบันพระปกเกล้า เราก็เอาไปนะครับ
เด็กรุ่นใหม่รู้จักเปล่าแกงระแวง?
นะครับ ก็คล้ายๆผมดูแล้วก็คล้ายๆอ่าเหมือนแกง
คล้าย ๆมัสมั่นไหม?
มัสมั่นอย่างนั้นนะครับคล้ายๆอย่างนั้นแล้วก็จะมีขนมมีมีเป็น
อ๋อมัสมั่นอ๋อ
พริกกะเกลือ
อา
อ่าพริกกะเกลือก็คือใช้คลุกกินกับข้าวนะตอนแรกผมนึกว่าเอาไปจิ้มอาหารเปรี้ยวๆขนมเปรี้ยวผลไม้เปรี้ยวๆแต่เป็นสำหรับคลุกข้าวก็คือดูส่วนผสมในการทำก็จะมี
พริกกะเกลือ <chuckles> เออ ๆ ๆ ครับ ครับ
มะพร้าว
จะมีมะพร้าวมีพริกป่นมีเกลือมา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 คนรวมกัน
ครับ ครับ
หรือขนมที่เขามาทำให้เราดูนะครับเป็นคล้ายๆเหมือนขนมเทียนนะ
ครับ
แต่เขาเรียกเป็นขนมเขามีชื่อของเขานะครับซึ่งเราก็
ขนมเทียนสลัดงา
เทียนสลัดงาเราเราก็ได้ให้ถ่ายทอดความรู้สุดท้ายอีกอันหนึ่งที่เราได้รับก็คือว่าได้มีการ
ครับ ครับครับ
สานเสวนาได้มีการพูดคุยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเกิดเป็นภาพที่
อือ ๆ
ที่เป็นภาพที่บรรยากาศที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้อยากได้อะไรอยากจะทำอะไรเกิดขึ้นมากเลยครับ
ครับ ๆ แล้ว แล้วเรามีการ ไอ้ ให้เครื่องมือเขาไหมครับ เครื่องมือ เช่น เมื่อกี้มาพูดหลาย หลาย ๆ อย่างที่ว่าเริ่มสูญหายไปว่าแกงระแวง หรืออะไรต่าง ๆ เนี่ย จะสื่อสารสิ่งเหล่านี้ยังไง เรา เรามีให้ทิศทางหรือแนวทางเขาบ้างหรือเปล่า เรื่องของแนวทาง
ด้วยอย่างงี้ครับ ด้วยตรง ตรง อ่า พื้นที่ชุมชนตรงนั้นเรามีวัด
ครับ ครับ
เป็น เป็นศูนย์กลาง
อ๋อ ครับ
วัดเนี่ยจะเป็น เป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างหน่วยงานต่าง ๆ
ครับๆ
กับอ่า ประชาชนที่อยู่ใน
ครับ
ในชุมชน
ครับ
ครับ สิ่งที่เรา อ่า ทำเป็น อ่า วิธีการหรืออะไร แล้วเราจะเก็บไว้ที่วัด อันนี้คือวิถีเก่าเลยครับอาจารย์
อือ ๆ ๆ แล้วแบบนี้ต้องมีพิ พิพิธภัณฑ์ด้วยเปล่าเนี่ย
วัดมีพิพิธภัณฑ์
มีครับ
อ้าวเหรอครับ
ครับผมวัดมีพิ
ครับ
<laughs>
พิธภัณฑ์เราได้ อย่างที่อาจารย์ธงชัยท่านว่าก็คือเราก็ได้บันทึกสิ่งที่ทั้งหลักทั้งสูตรของการทำวิธีการทำแล้วก็ส่งมอบไว้ให้ที่วัดเพราะว่าจากจากที่อาจารย์ถามแหละครับว่าเราได้ให้เครื่องมืออะไรเพราะนั้นการที่จะมาศึกษาจะมาต่อยอดก็สามารถที่จะมาดูข้อมูลได้ที่พิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ อืมๆ อืม ครับ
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 อืม
ก็เรียกว่าน่าสนใจว่า คือคนรุ่นใหม่ อา อาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่า วันนี้สายน้ำเนี่ยสามารถสร้าง สร้างวัฒนธรรมเชิงสายน้ำ หรือว่าเชิงอาชีพ เชิงอะไรต่าง ๆ ได้อย่างไร ก็เรียกว่าเป็นในประเด็นที่น่าสนใจที่ว่าเข้าไปศึกษานะครับ
ครับ
แล้วมีตัวชี้วัดของการทำงานไหมครับว่า ทางสถาบัน โอเค เมื่อคุณลงไปในพื้นที่แล้วเนี่ย อ่า ตัวชี้วัด ไอ้ เรื่องของไอ้ เอ่อ ผลลัพธ์ของงานเป็น เป็นอย่างไรบ้าง อย่างที่เมื่อกี้ที่เสนอมา หรือว่าของทางสถาบันมีเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็มันตัวตัววัดมันเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ก็ถ้าในในในแง่ของความยั่งยืน
ครับ
ครับคิดว่าตรงจุดเนี้ยเราทำมันยังมันยังต้องไปต่อ
อืมๆอา
มันหยุดแค่นี้ไม่ได้
ครับ
มันยังมันยังต้องไปต้องไปต่อข้างหน้าก็
ครับ ๆ
ก็อย่างอย่างผมผมมาจากหน่วยงานการศึกษาเนี่ยก็มารับช่วงต่อแล้วเอาไปทำให้เกิดความยั่งยืน
ครับ อ๋อ ครับ
ในอนาคตอาจารย์ชลัดอาจจะอาจจะมีข้อเสริมตรงนี้ครับ
ครับสำหรับตัวชี้วัดก็คือเราได้ลงติดตามนะครับอย่างที่ก็เหมือนเราทำวิจัยเชิงประจักษ์เห็นเห็นก็คือว่าชุมชนก็มีเสียงตอบรับในการทำโครงงานของเราในครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับมีความชื่นชมแล้วก็มีมีรู้สึกว่ามีส่วนร่วมเพราะว่าเพราะว่าจากการที่ได้ได้ไปทั้งสอบถามทั้งผู้นำชุมชนที่มาเข้ามามีส่วนร่วมในในโครงการของเรารวมทั้งเด็กๆที่ที่อาจารย์ธงชัยเรียกว่าเด็กวัดเนี่ยนะครับ
ครับ ๆ อืม ครับ อืม
ก็ก็มีความผูกพันมีมีความแน่นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนการต่อยอดในอนาคตเนี่ยทางกลุ่มเราก็มีความคิดเหมือนกันนะครับว่าการทำโครงการครั้งนี้ถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ทำประกอบกับ
อือๆ ครับ
การจะจบหลักสูตรนะครับแต่ว่าเราก็อยากที่จะให้มีการส่งเสริมวัฒนธรรมเพราะว่าอย่างเราไปดูพิพิธภัณฑ์ของวัดเนี่ยก็ในในในช่วงต้นๆเนี่ยทางวัดทางหลวงเนี่ยก็ทำตามวิถีของทางวัดแหละครับก็คือมีของมาวางมาเรียงแต่ว่าการจัดหมวดหมู่หรือการทำให้มันยั่งยืนเนี่ย
อือๆๆ อืม อื อ ๆ ๆ เป็นเป็นระบบ เป็นอะไรกันอย่างงี้
ใช่ครับเราอยากให้ได้อย่างนั้นเป็นต้นนะครับรวมทั้งในเรื่องของถ้าเราจะเอาโมเดลในการที่มาจัดกิจกรรมแบบนี้รับฟังความรู้จัดกิจกรรมให้ความรู้เสร็จแล้วก็ไปติดตามผล
ครับ ครับ ครับ
กับสายคลองอื่นๆนะครับหรือว่าสายคลองบางเขนนะแต่มันอย่างที่ผมบอกว่ามันทอดยาวหลายช่วงชุมชนกับชุมชนอื่นๆผมว่าอันนี้ก็จะมีประโยชน์เพราะจะทำให้วัตถุประสงค์ที่บอกว่าอยากให้ชุมชนมันมีความร่วมมือกันลดความขัดแย้งกันหรือว่าผู้ใหญ่กับเด็กได้สายสัมพันธ์กัน
อือๆ ครับ ครับ ครับ
ก็ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นภาพในอนาคตครับ
เอ๊ะประเด็นนี้น่าสนใจนะครับว่า มันเป็นโมเดล
ครับ
ซึ่งคลองอื่น ๆ ในกรุงเทพเนี่ยก็มีหลายคลอง มันน่าจะมีประวัติศาสตร์ที่ไปที่มา มีอัตลักษณ์ของเส้นสายของคลอง ถ้าได้นำไปเป็นไอ้ ต่อยอดแล้วก็ไปใช้เป็นตัวอย่าง น่าจะเป็นประโยชน์ในเชิงของการท่องเที่ยวด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับ เรียกว่า ในเรื่องของวันนี้สายน้ำเนี่ย ไม่ใช่ว่าดับสูญนะครับยังคงสามารถให้ประโยชน์แล้วก็ให้การศึกษา
ครับ
แล้วก็ให้อาชีพ ยังให้อีกหลายๆอย่าง เรียกว่าโครงงานที่ได้ลงไปเนี่ยทำประโยชน์ ไม่ทราบว่าเสียดายเวลาหมด อยากจะให้แต่ละท่านช่วยสื่อถึงท่านผู้ชมเรื่องของคลอง คลองบางเขน สายน้ำสายสัมพันธ์ น่ายนน่าอยู่สู่สันติสุขเนี่ย เชิญ ให้กับท่านผู้ชมท่านละหนึ่งนาทีครับ เชิญเลยครับ
ครับสำหรับสายน้ำนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังผมคิดว่ายังมีความสำคัญถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ในการจราจรในการสื่อสารนะครับแต่ว่าสายน้ำก็ยังเป็นแหล่งของการเพาะพันธุ์ พืชทางน้ำหรือว่าสัตว์น้ำเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะมาดูแลรักษานะครับแล้วก็ให้ให้ความสำคัญตอนนี้คนช่วงวัยที่ยัง ยังข้องเกี่ยวกับสายน้ำอยู่ตอนนี้ก็คือผู้สูงอายุนะครับหรือคนที่อยู่ที่บ้านแต่ว่า คนที่เป็นเด็กๆก็ยังอยากที่จะมีความรู้ยังอยากที่จะได้สืบสานสายสัมพันธ์นี้ผมมองว่าเราควรให้ความสำคัญต่อการที่จะดูแลสายน้ำนะครับซึ่งอยากให้ทุกคนมามีส่วนร่วมครับ
ครับเชิญเลยครับ
ครับ เอ่อจะบอกอย่างนี้ครับฝากไปถึงท่านผู้ชมนะครับว่า ประเทศไทยเรามีคลองเป็นเส้นเลือดหลักนะครับเดิมคลองนั้นนำพาทุกสิ่งอย่างของดีๆของความเป็นไทยนั้นอยู่โดยรอบคลองนะครับวันนี้ไม่ได้อยากไม่อยากให้คลองหายไปชวนทุกท่านช่วยกันอนุรักษ์คลองนะครับอนุรักษ์วัฒนธรรมที่อยู่โดยรอบเพราะนั่นเป็นเป็นรากของความเป็นไทยครับก็ฝากไว้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเสียดายนะครับเวลาบทปกติเนี่ยเรื่องของหลักสูตรการการสร้างสังคมสันติสุขเนี่ยจะมีกลุ่มย่อยด้วยกันทั้งหมดเจ็ดกลุ่ม แต่ละกลุ่มก็มีการ ลงพื้นที่ในโครงงานซึ่งมีความหลากหลาย วันนี้เพียงกลุ่มแรกนะครับเรื่องของคลองซึ่งเห็นว่าคลองเนี่ยเป็น มีมิติเรื่องของการสร้างสายสัมพันธ์ในเชิงวัฒนธรรมเชิงการท่องเที่ยวหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะมองไม่ถึงโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยวันนี้เนี่ย โอกาสของโครงการเนี่ยก็สามารถลงไปสามารถดึงคนรุ่นใหม่กลับเข้ามาได้ ให้เห็นความสำคัญว่าถนนเนี่ยมันสร้างวัฒนธรรมเชิงถนนเชิงเส้นทางการเดินทางถนนไม่ได้ ไม่สู้กับเส้นทางน้ำธรรมชาตินะครับ วันนี้ต้องขอ <coughs> ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่มานำเสนอในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าวันนี้เนี่ยคลองคลองยังเป็นสิ่งที่ มีประโยชน์สร้าง สัมพันธ์ในเชิงวัฒนธรรมเชิงการท่องเที่ยวขอขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดดีสังคมดีได้ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะครับ True Vision เจ็ดแปดสี่ YouTube Facebook Instagram วันนี้ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ ดื่มดู จะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์